เออไม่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 มึงจัดจัด tier ในเว็บไอสัตว์ไม่ต้องสร้างห้อง
โอเค
เอาละก็ขอดีสวัสดีครับและกราบสวัสดีทุกคนครับรับชมอยู่คนเดียวครับวันนี้คือผมเอ็กซ์เดิมไม่น่าเราจะมาจัดเทียร์ Rov นะครับ ว่าไอตัวโง่ๆทั้งหมดมากกว่าพันกว่าตัวเนี่ยมันจะดีไหม เดี๋ยวกูให้เดี๋ยวกูแชร์จอแป๊บนึง ตอนนี้เห็นจอกูเปล่า
ไม่
ไม่เข้าเข้ากลุ่มดิเพิ่งโทรดิ
อ๋อ เข้ากลุ่มเลยนะ
เข้ากลุ่มแล้วเข้าการโทร
ใช่
เห็นกูแชร์จออยู่เปล่า
เข้าแล้ว มันโหลด
น่าหีว่ะ
โหลด
เอางี้ เนี่ย แบบมอทอสอะมอทอสมึงแบบคิดว่าจะอยู่ในเทรนไหน มอทอสในเวลาเจอกูไม่ได้คิดว่ามันเก่งมากนะกูคิดว่าแบบ
วัน
มันดีอะแต่มันไม่ได้ดีมาก
มัน มัน มันก็สตันได้นะสัก ประมาณบีอ่ะ
แป๊บนึงอะ กูมีกากพอได้ดีดีมากดีชิบหาย
ดี
แป๊บนึงกูกัดแป๊บอีกากสุด
ดีอ่ะ
เออดีภาษาไทยใช่ป่ะ
ใช่
เนี่ยกูกูก็คิดว่าแม่งอยู่ดีนะ อ่ะต่อไปโอเมน
ใช่คือมัน โอเป็นอ๋อตัวนี้ตัวโปรดเออไม่ใช่
แต่ผมว่ามันมันดีนะมันดีดีมากแต่ไม่ได้ดีชิบหายขนาดนั้น
ตัวนี้มันแบบ ความรู้สึกนะแต่แต่มันไม่ได้ดีแบบมากอะ สำหรับนะคือ ระดับกลางๆอะ
อ่ะดีแค่ดีใช่ไหมไม่ดีมากไม่ดีชิบหาย
ใช่ดีดีสิ
เฮ้ยแต่ตอน ไฮเตะไฮเตะพอได้ครับ ตอนต้นเกมกระจอกแต่ตอน
โอ้ฮายาเตะตัวโปรดเลย
พอได้แต่ตอนตอนตอนต้นนะกระจอกแต่เลทอะโหดมาก แต่มันเกิดยากไง
สักประมาณดีมากกว่าดีมากเพราะตอนนี้เบนฮายาเตะ
อ๋อโอเคงั้นกูใจดีมากแล้วกัน อ่ะต่อไปแก๊กแก๊กนี่กูให้ดีมากเลยใส่กุหลาบคาน
ใช่
ปลาหมึกปลาหมึก พอได้มันไม่ได้เก่งมาก
ก็ ดี
มากันก้า
ดีอะดี ตัวอะไรนะ
มากันก้า
ดี
มันก็
ตัว
เวลาผมเจอผมไม่ได้กลัวอะไรมันมากอะ
ตัวตัวดีนะ อืมก็ก็ไม่ค่อยกลัว
เพราะผมเทสดีเอรันดอร์
แต่พี่ชายลองเข้าไปใกล้มันสักสองสามวิดิพี่ชาย
ตัวอะไรเอรันดอร์เหรอ
พี่ชายจะได้รู้ โอ้เอเอลาดอร์
ตอนนี้กูใหม่เอรันดอร์อยู่กูเปลี่ยนตัวละ
คิดแบบ
มากันก้ากูให้ดี
โอ เคเอลาดอร์นี่ ถ้าคุณเล่นไม่เป็นมันก็กากนะถ้าคุณเล่นไม่เป็น
งั้นก็เอาดีแล้วกันเพราะมัน
แต่ถ้าคุณเล่นเป็น
งั้นก็เอาดีแล้วกันเพราะมันก็ไม่ได้เล่นง่ายแล้วขนาดนั้นมันเล่นยาก
ดีดี ดีดีดี
ทูเลนทูเลนให้ดีมากครับทูเลนแรง
อืมก็ยาก ใช่แล้วเดี๋ยว
ตัวเฮ้ยตัวเฮ้ยนี่ตัวอะไรวะ
ตัวอะไรนะ โอเค
เอ้ยอันนี้เทนเหรอ ทุกคนนี่ตัวอะไรอ่ะ
นะ กล้องกล้องยังไม่ดีพี่ชาย
ตัว ตัวนี้ไอตัวอะไรวะแป๊บนึงกูหยุดอ่านแป๊บ
เออพอได้
อ่ะต่อไปโอเมก้านะครับเรารู้แล้วมันไม่ใช่เทนมันคือโอเมก้า
แต่แต่เอาง่ายๆคือกากอะ
กูไม่พอได้กูเอากูให้กาก
เรียกสั้นๆว่ากากเลยก็ได้
โอเมก้านี่กูไม่ค่อยเห็นใครเล่นด้วย
อืม วีวีล่าที่ตัวเกลียดเลย
โอเอาวีล่าไปไหน
เกลียดแบบเกลียด ถ้าถ้าให้
วีวีล่า
ให้จากความเกลียดอะ
ถ้าวีล่านี่ไม่รู้ถ้าวีล่าเนี่ย
ความเกลียดหรือความพอใจอะ
อ่ะง่ายวีล่าไว้สุดท้ายเลย
คือไม่ไม่ไม่อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ วิลล่ามันบอกเก่งอะ เสือกเยอะ
เออไม่ตอน late อะถ้าไม่ลุมอะเก่งชิบหาย แต่ถ้าโดนลุมก็ตัวกระจอกกระจอกอะ
ใช่ ใช่ โดนลวก
ต่อไปครับมีน่า
ก็ พอได้พอได้
มีน่านะ เอามีน่าหายสัตว์เอานี่ไง
พอได้
เอามีน่าหาย มีน่าพอได้ไหมมีน่าไม่ค่อยเก่ง ต่อไปรอเร็ว
อืม กาก
รอเร็วน่าไม่ดี
เออก็
รอเร็วนี่ผมว่าพอพอได้นะมันไม่ได้ดีขนาดนั้นอะ
ใช่แต่สำหรับผมคือกากเลยอะเพราะ อันติมันอะถ้าสตันไม่โดนจริงๆคือมันแบบ เออนั่น
เอ้ยแต่แต่มันก็เอ้ยแต่กูไม่เคยเล่นวีล่ากูเอ้ยแต่กูไม่เคยเล่นรอเร็วอะ เอ้ยอิลูเมีย
ไม่
ไม่ใช่รอเร็วอิลูเมีย
ติมันอะมันจะมีติดดีเลย์ใช่ไหม
เวลามันวงทั่ว map นะ
แล้วถ้า เออใช่แต่มันแบบ ถ้าเปิดแผน
แต่ผมว่ามันน่าจะพอได้นะว่ามัน หนูน่ามันก็เปิดแผนที่ได้
อืม เปิดแผนที่ได้แล้วอันติมันก็แรงนะฮะโดน แต่โดนยากชิบหาย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เอา
กูจัด
พอได้
ฟอร์เรนเหมือนว่าไอ้สัตว์กูจะเอาฟอร์เรนมาสุดท้ายฟอร์เรนเนี่ยพวกที่เล่นเนี่ยเห็นแก่ตัวมากด้วย
พอพอเล่นกากกากกาก
ฟอร์เรนกูเอาไว้ฟอร์เรนกูยังไม่กูจะเอาไว้อันสุดท้ายแล้วกันจัดเทีย กูจะเอาไว้แบบ
ใช่
ข้างขวาสุดค่อยใส่ตัวอันทีหลัง
โอเค
บอกว่าเลยใครจะเล่นฟอร์เรนเนี่ยมึง มึงควรไปแบบพิจารณาตัวเองใหม่ด้วย
เสียงเสียงเท่านี้พอได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน แต่ในคลิปไม่แน่ใจ
โอเค
ในคลิปไม่แน่ใจว่ามันจะดิ้นไหม ต่อไปครับด้วง
ผมว่ามันก็เป็นตัวที่เก่งในระดับหนึ่ง
แต่แต่มันไม่ถึงดีใช่ไหม
ก็พอเก่งอยู่นะ
ผมให้
ใช่มันไม่ถึงดีชิบหาย
ด้วง ด้วงตอนเลทนี่เก่งนะผมให้เออผมให้ดีดีมากแล้วกัน
เก่ง ใช่มันแรงอะ
วอเตอร์มูเมนเอาไว้ไหน
มัน ก็
วอเตอร์ไม่ได้เก่งอ่ะกูกูให้กากกูไม่ให้กลางกูให้กากเลย
กลางๆอะ อืม โอเค
โทษ ลัมเบิลลัมเบิล ลัมเบิลผมให้พอได้
มัน ก็พอ พอได้เพราะมันก็สตันดีอะ สลิม แต่ไม่ได้เก่งมาก
อ่ะสลิมเนื้อไปไหนอ่ะ
ก็กลางๆอะ
มัน
สลิมสลิม
เก่งแต่มันไม่ได้เก่งมาก
เออมันกลางๆอะ
กลางๆดีใช่ไหม
แต่ ใช่กำลัง กำลังสุกเลยอะ
<laughs> ต่อไปมาจ้า
แรงมาก
แรงแต่อันติใช่ไหม
ใช่ ที่เหลือก็แรงนะถ้าโดนต่อต่อ
เฮ้ยแต่ผมไม่เคยเห็นใครเล่นมาจ้านะ
แต่ แรง
โอเคงั้นให้มาจ้าดีแล้วกัน
ดีเฉยๆดีแต่ไม่ได้ดีหมด
ต่อไป แปดสิบปีต้นไม้ที่พ่อปลูก
ต้นไม้ของพ่อ
ต้นไม้ผมก็ว่าเก่งนะมัน ไม่ดีมากอะ
อืม
มันมามันดี
อืม
มันดีนะถ้ามันคนเล่นดีๆอะ
คือหนึ่งมันมีความถึกสองมัน แรงอะมันแรง
แต่มัน
สกิล
แต่ถ้า
สกิลตบอะโคตรแรง
แต่ถ้ามันสู้ตัวเลทไม่ได้ไงมันไม่ได้แรงขนาดนั้นมันไม่ได้แบบทุบรอบเดียวหายเหมือนพวก
ใช่
วูคองอะ
แต่อย่างน้อยมันก็มีความถึก เราเรียกตัวนี้เป็นตัวที่ลำ
รอเร็วครับ
ต้องใช้ความลำ ความชำนาญด้วย
อืม มันดีนะแต่มันเล่นยากกูให้พอใช้แล้ว
อืม
พอได้ ต่อไปอเลเตอร์ครับ
ไอ เดี๋ยวนะอ๋ออเล็กเตอร์ มันก็เป็นตัวที่ชนะทางฟอร์เรน
มันมันไม่อยู่ตัวคนเดียวมันสู้ฟอร์เรนไม่ได้หรอกไอตัวเฮียเนี่ย
เป็นตัว ใช่แต่ถ้ามันอยู่กับเพื่อนแล้วล็อกฟอร์เรนได้ฟอร์เรนตายหรือตัวอื่นๆนะถ้ามันล็อกได้คือตาย
อ่ะ ผมจะให้พอได้ละ เพราะมันถ้าคนเล่นล็อกไม่เก่งก็กระจอก
ใช่พอได้มัน
เออตัวเฮียอะไรวะเออคาลิฟา
คาร์บอยคาร์บอย
เออคาร์บอย คาร์บอยผู้สูบบุหรี่
ผมเรียกมันคาร์บอย แต่ มันเป็นช่างแต่เลือกเรียกคาร์บอย
มาให้ดีแล้วกัน
ใช่
วอขาดวอขาด
มันเป็นตัวที่แรง วอลคาร์
ไม่เปลี่ยนตัวเร็วหน่อยกูไม่ได้มีอะไรอาจขนาดนั้น
ดีมาก
วอขาดกูให้พอใช้
วอวอ ใช่แต่วอลคาร์ที่จริงอ่ะ
กูเจอแล้วกูไม่เคยกลัวเลย
ดีมากนะ
ต่อไปหน้าครับ เล่นแล้วหน้าผมให้ดีมาก
แต่ถ้าไม่ติดมีคนพิเรนออกรองเท้าสีข้างนะ
ไม่ไม่ไม่ มันไม่มีพวกที่แบบนั้นหรอก ลิเลีย
มี
ลิเลียแรงมากนะครับจริงๆอะ
เยอะเลย เออเอาเอาจริงๆนะ
ลิเลียแรง
มันสู้ หนึ่งต่อสองได้
ใช่ลิเลียผมให้ดีมากแต่ไม่ถึงดีใช่ไหม
ใช่ก็ดี
ต่อไปครับนาตยาหรือนาตยาอีบ้าผมขิว
ดีมาก มันเป็นตัวที่ใช้ลงแรงง่ายนะ สำหรับผมนะใช้ลงแรงง่าย
ผมให้ดีชิบหายแล้วกัน
ไม่ไม่ดีดีมากเพราะ ดีมากดีมากไม่ใช่ ดีมากนะ
เอาไว้แป๊บนึงกูเปิดสลับเทีย
โอเค
กูเปิดสลับเทียกันแป๊บนึง
อืมอืม
เอาละสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอรับชม อี พี ต่อไปนะครับ